ปัญหาเบาหวานมาเมื่อสักกี่ปีแล้วครับ
4 ปีที่แล้วค่ะ
4 ปีที่แล้วประมาณ50 50ประมาณอายุ50
ค่ะ
มันมีอาการอะไรครับ
มีอาการเพลีย อาการตอนแรกเลยคือเพลีย
อืม
ไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ปัสสาวะบ่อย คืนหนึ่งเป็น10 ครั้งเลยค่ะ
แล้วมีอาการอะไรอีกฮะ
ก็ตอนแรกนี่พอมันเป็นแค่นี้ก่อน ก็สงสัยแฟนบอกว่าให้ไปหาหมอเถอะ
อืม
ให้ไปหาหมอก็เลยไปหาหมอตรวจหมอเขาพอเล่าอาการปุ๊บหมอเขาสั่งเจาะเลือดเลย
อืม
เจาะเลือด
เจาะเลือดตรวจ
ตรวจ ก็เจาะเลือดตรวจมาก็ปรากฏว่าน้ำตาล150ทีนี้คุณหมอเขาก็สั่งยาให้มาทาน
อืม
ก็ไปเช็คเลือดตอนแรกก็เดือนละครั้งตอนแรกนะคะช่วงแรกเลยนะคะเดือนละครั้ง ก็มาประมาณสักปีกว่าๆ
ครับ
ค่ะพอปีกว่าๆพอย่างเข้าปีที่สองปุ๊บมันเริ่มมีอาการ ชา ปีที่สองนี่เริ่มมีอาการชา
อันนี้หลังจากที่หาหมอแล้วนะ
หาหมอแล้วค่ะกำลังทานยาหมออยู่ด้วยค่ะ
ทานยาหมออยู่
ค่ะ
น้ำตาลลดลงไหมฮะ
น้ำตาลมันจะอยู่ที่180 170 120 150มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อมันจะเหวี่ยงเวียงไปไปมามาอยู่เท่านี้ขึ้นอยู่กับวิธีพฤติกรรมของเรา
มันจะเวียน พฤติกรรมคือโอ้ช่วงแรกไม่ค่อยทานอะไรเลยนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ากลัวมาก
เป็นเบาหวานนี่ทานยาเยอะมากนะฮะ
ทานยาเยอะ
กี่เม็ดนะฮะของคุณพี่กัญจนา
ของพี่4 แบบ
สี่แบบ
4 แบบ
ก็คือมื้อละ
มือละ
4 เม็ดน่ะ
4 เม็ด
ง่ายๆมื้อละ 4 เม็ด3
ค่ะ
มื้อ
3 มื้อ
แล้วต้องให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยและให้ลดน้ำหนักด้วย
ให้งดของหวาน
งดของหวาน
ให้ลดน้ำหนัก
ให้ลดน้ำหนัก
แล้วจะลดยังไงอ่ะ
ก็พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะนะ
ครับ
พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะ แต่ว่ามันเป็นกรรมพันธุ์อ่ะมันอ้วน
อืมอืมก็เริ่มมีอาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆคุณหมอจ่ายยาเพิ่มอีกไหม
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ เขาก็เปลี่ยนยา เปลี่ยนสียา
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนสียา
โอ้แต่คราวนี้บอกคุณหมอไหมฮะว่ามันเริ่มมีพร่ามัวที่ตา
ค่ะ แล้ว บอกค่ะหมอบอก พี่บอกหมอปุ๊บหมอเขาบอกว่า ถ้าคุมไม่อยู่ก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินทีนี้พี่บอกว่ามันน้อยนะคุณหมอเพราะว่าแค่100 กว่าๆเนี่ยมันไม่มากไม่เหมือนกับคนอื่นเลย
โอ้นี่สวนหมอเลยเหรอฮะแต่อย่างกรณีนี้ก็คือคุณหมอก็ให้แต่ยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ก็คุมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคไปด้วย
ตอนหลังๆเป็นหนักนะคะเป็นปัสสาวะติดเชื้อบ่อย
ปัสสาวะติดเชื้อื้
ติดเช อบ่อยที่พี่พูดว่าบ่อยคือเดือนเว้นเดือน พี่จะเป็นเดือนเว้นเดือนปัสสาวะ
แล้วอาการมันเป็นยังไงฮะ
คืออาการมันก็จะขัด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 แล้วก็มันขัดมันปวดปวดขัดขัด
อืม
ค่ะแล้ว
ปวดปัสสาวะแต่ปัสสาวะได้ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ค่ะไม่เต็มที่
อ่าฮะ
พอมาตรวจหมอก็บอกว่าเป็นปัสสาวะทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
อักเสบ อืม
ทีนี้หมอก็จะให้ไอ้น้ำเกลือขวดเล็กๆแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไป
อืม
แล้วก็จะให้มาให้3 วันนะคะ พอ หมดขวดปุ๊บก็กลับบ้าน
อืม
พอตอนวันรุ่งขึ้นมาก็ เอาบัตรมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ให้อีกขวดหนึ่งขวดเล็กๆอะค่ะ
เอาไปทำเอาไปฉีด
ฉีดเขาก็นอนให้นอนเตียงแล้วเขาก็
อ๋อเหมือนให้น้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือเหมือนให้น้ำเกลือค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะทีนี้พอเป็นมากๆเข้าพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอทำไมเป็นบ่อย
อืมอืม
มันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอเขาก็พูดเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของคนเป็นโรคเบาหวาน
เออธรรมชาติของคนเป็นเบาหวานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเป็นความรู้กับพวกเราด้วยนะครับว่าบางคนอาจจะมีอาการเนี้ยควบคู่ตามมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ เพิ่มมาเรื่อยๆ
เพิ่มมาเรื่อยๆ
จาก อะไรนะปัสสาวะบ่อยมาชา
มาชา
มาตามัว
ตามัว
เริ่มมีปัสสาวะติดเชื้อ
ค่ะ
รุนแรงที่สุดคือ
ปัสสาวะติดเชื้อนี่แหละค่ะ
นี่แหละที่จะต้องนอนโรงพยาบาล
ที่นอนโรงพยาบาล แล้วทีนี้พี่
กี่เดือนครั้งนะฮะ เดือนเว้นเดือนเลย
เดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเลย
โอ้
เป็นมาตั้ง6-7 ครั้งเลยนะคะ
ถามหมอเขาไหม
ถามค่ะหมอก็บอกเป็นธรรมชาติ พี่ก็ ทำใจไม่ได้แล้ว พี่ไม่ไปไหนแล้วพี่ดูโทรทัศน์
อืม
ดูโทรทัศน์ก็กดไปกดมากดมา
คงไม่ดูตู้เย็นนะฮะ
<laughs> พี่ดูโทรทัศน์
อ๋อล้อเล่น
ค่ะแล้วก็ไปเจอด็อกเตอร์เสรี
ครับ
ไปเจอด็อกเตอร์เสรีพี่ชอบด็อกเตอร์เสรีมาก ท่านพูดอะไรพี่ก็จะฟัง
แล้วเจอแต่ดรเสรีเหรอฮะ
คุณต้นค่ะ
อ๋อ
คุณต้นค่ะ
ผมจะน้อยใจอยู่นะเนี่ยถ้าบอกว่าเจอแต่อาจารย์เสรีคนเดียว
ค่ะแล้วก็ไปเจอเคสเบาหวาน
ครับ
ไปเจอเคสเบาหวานไปเจอเคสเบาหวานเคสมะเร็งพี่จะดูทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ทุกวันศุกร์พี่จะดู
อืม
วันอังคารพี่ไม่ได้ดูเพราะอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเพราะว่ามันจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่จะอยู่บ้านอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ปุ๊บพอพี่ไปเจอพี่ก็เลยบอกแฟนบอกว่ามาเจอตรงนี้แล้วเนี่ยอยากหาย
เชื่อไหมดูเห็นตอนแรก
โอ้ตอนแรก <laughs> ไม่น่าเชื่อเพราะว่ามันใครๆก็หายใครๆก็หายเป็นมะเร็งเนี่ยมันหายเนี่ย
อืม
มันไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะ
อืม
มะเร็งเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยหมูทางการแพทย์เขายังบอกรักษาไม่หายเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้
เราก็ไม่เคยบอกว่าหายนะ <laughs> เราก็ไม่เคยบอกว่าหาย
ค่ะ ทีนี้พี่ก็ เอ๊ะพี่อยากหายพี่เลยโทรมาที่โทรทัศน์เขามี
โทร โทรศัพท์
โทรศัพท์ <laughs> โทรมาที่โทรศัพท์มาหาคุณ
เออ
คุณไก่
คุณไก่คุณไก่
ค่ะเขาชื่อคุณ อะไร พงษ์นรินทร์อะไรค่ะพงษ์นฤทธิ์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็โทรคุยกันเขาก็บอกว่า มีอาการเป็นยังไง
ครับอืม
โอ้อันนี้เขาเปิดใจพี่มากเลยเขาพูดว่ามีอาการเป็นไงคือเขารับฟังเราเลยอะค่ะ
ครับ
ว่าพี่ก็เลยเล่าอาการให้ฟังตั้งแต่ปีที่1จนกระทั่งถึงปีที่4เลย
อืม
พี่มาเจอโทรทัศน์นี่ปีที่4เลยนะคะเนี่ย
อ๋ออ่าฮะ
ค่ะมาเจอช่องนี้ค่ะ ทูวิชั่น
อ่าอ่าฮะ
8 มาเจอปีที่ 4
อ่ะเสร็จแล้วคุณไก่แนะนำให้ทำยังไงฮะ
คุณไก่ไม่แนะนำเลยคุณไก่บ้านอยู่ที่ไหน
หืม
บ้านอยู่ที่ไหน
ถามคุณไก่ว่าบ้านคุณไก่อยู่ที่ไหน
คุณไก่ถามพี่เลยว่าบ้านอยู่ที่ไหน
ไอ้
จริงๆเพื่อที่จะมานั่งคุย
แล้วเพื่ออะไรฮะ อ๋อ
เพื่อที่จะมานั่งคุย มาหาถึงโรงเรียนเลย
อ่าฮะ
มาหาถึงโรงเรียนเลย ก็มานั่งคุยอุ้ยเหตุการณ์มันยาว
อ่าฮะ
มันยาวหลายอย่างแฟนพี่ก็เป็นเยอะ
ครับ
เป็นหลายเรื่อง พูดง่ายๆแฟนพี่พี่กลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อันนี้ตกลงไปคุยเรื่องแฟนละ
ทั้งแฟนทั้งพี่เลย
ปรึกษาอย่างพี่กลัวเรื่องเบาหวานอย่างแฟนเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ปิดฟ้า ใช่ แต่เขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นทางเดินปัสสาวะตีบ
คือกลัว
คือกลัว
อ้าวเสร็จแล้วคุณไก่บอก
คุณไก่ก็มา
ให้ทานอะไรฮะ
คุณไก่ให้แฟนพี่ทานBIM สีเขียว
สีเขียว
พี่ทานสีฟ้า
ทานสีฟ้า
ทานสีฟ้า เช้า2 เม็ด
ครับ
ก่อนนอน2 เม็ด
วันละ4 เม็ด
วันละ4 เม็ด ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วทานไปนาน
เสร็จแล้วประมาณ 3-4 วันนี้มันก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรง
อืม
มันไม่ค่อยอ่อนเพลีย พี่ดูนะตอนแรกพี่ก็นึกว่า มันไม่น่าเป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอพี่เจอกับตัวเองปุ๊บมันเป็นไปได้มันเป็นจริงๆมันเป็นจริงๆ
อืมคือ และไอ้แขนชาขาชาตามัว
ไม่เป็น
ดีขึ้นเลยเหรอ
ตาพี่ใสแจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวนี้พี่ขับรถกลางคืนได้นะคะเนี่ย
อ๋ออ๋อฮะ
ช่วงนี้ฝนตกสาดเข้ามาหน้ากระจกหน้ารถพี่เพ่งสักนิดนึงเนี่ยพี่ก็ขับรถสบายเลย
อ๋อก็ยังมีเพ่งนิดนึงนะฮะ
เพ่งนิดนึง
นึกว่า เพ่งสักนิดหนึ่งไอ้ กระจกที่เปียกแห้งเลย
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์แม
ค่ะค่ะ
่
ค่ะ
นี่ทานอยู่นานแค่ไหนนะฮะถึง
ประมาณเดือนเศษ
เดือนเศษๆถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงพี่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือพี่ไปเจาะเลือด
ครับ
พี่ไปเจาะเลือดวันที่27เดือน ที่แล้วเนี่ยค่ะ
เดือนมิถุนา
เดือนมิถุนาพี่ไปเจาะเลือดพี่เหลือ107 น้ำตาลเหลือ
ลงมาเหลือ107
ลงมาเหลือ107 107นะคะ
อันนี้คือล่าสุดที่ตรวจ
ล่าสุดที่ตรวจ
เหลือ107
เหลือ107
ก็ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นมากเลย นอนหลับก็สบาย
อืมอืม
ไม่กังวล ทำงานก็ได้ขับรถก็ได้
ครับ โอ้นี่ถ้ายิ่งลดน้ำหนักได้อีกนิดหนึ่งนะแจ่มเลยนะ
ค่ะแจ่มเลยค่ะ
แฟนจะหวงขึ้นเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เอาละครับ
ค่ะค่ะ
คุณต้นครับผมอยากจะขอเสริมนิดนึงคืออย่าไปติดใจกับผลิตภัณฑ์ของเรามากเกินไปจนไม่ยอมลดนะฮะเมื่ออาการของเราดีขึ้น
ขอบคุณมากครับ อืม
หยุดยาทั้งหมดแล้วใช้ของเราแล้วก็รักษาระดับน้ำตาลได้แล้วก็คิดว่าจากนี้ไป4แคปซูลต่อวันตลอดไปไม่ควรนะ
ก็ลด
ถ้าหากครับพยายามอย่างยิ่งที่ลดอย่างรวดเร็วด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าเรามีเจาะน้ำตาลก็ตรวจมันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็เหลือเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูลคือลดลงมาถ้าหากไม่ใช่เลยก็ยิ่งดีแต่ผมคิดว่าคงไม่มีเพราะว่าโอกาสมันเกิดขึ้นยากเพราะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะฮะ
อืม
กรรมพันธุ์
ในช่วงนี้
คืออย่าง ครับ
ก็ออกกำลังกายร่วมด้วย
คือถ้าน้ำตาลลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะละไม่เกินคุณหมอไม่ได้จ่ายยา
ครับ
ต้องทานอย่างน้อย ปริมาณยังไงดี
สอง แคปซูล
2แคปซูลต่อวัน
ครับ
ก็คือเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ด
ครับ
นะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะอาทิตย์ละ3แคปซูลอะไรก็แล้วแต่ผมว่าอันนี้เราไม่มีกฎตายตัว
อ๋อ